สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Animal Science Channel ครับ แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ถ้าอยากรู้ว่าคือเรื่องอะไร ตามพวกเรามาได้เลยครับ
ตามพวกเราไปได้เลยครับ
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay. She was such a pretty girl with glowing eyes.
สวัสดีครับ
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 ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อาคาร ห้าสิบ ปี ภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แล้วเราก็อยู่กับพี่บาสสัตวศาสตร์ปีสี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่บาสจะพาพวกเราไปดูอะไรนะครับ
วันนี้จะไปล้วงกระเพาะกระบือกันครับ
ฮะล้วงพวกกระบือ
ใช่แล้วครับผม
ล้วงไปทำไมครับ
อ๋อ เราจะเก็บตัวอย่างอาหารเพื่อส่งตรวจในห้องปฏิบัติการกันครับ วันนี้
แล้วกระบือไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บนะครับผม
งั้นรบกวนพี่บาสพาพวกเราไปชมหน่อยครับ
โอเค let's go ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์วิจัยเมตาบอลิซึมและโภชนศาสตร์สัตว์เกี่ยวเอื้อง มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันแล้วครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูกับสัตว์ทดลองของเราเลย มาเลย ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ช่วยของผมนะครับ พี่กูครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กูมีหน้าที่อะไรอยู่ที่ศูนย์โทเฟกเนี่ยครับ
ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการให้อาหารการเลี้ยงกระบือครับที่นี่ครับ
อ๋อเป็นคนเลี้ยงกระบือนะครับ อ่า ตอนนี้พี่กูมาเป็นผู้ช่วยพี่บาสในการเก็บตัวอย่างอาหาร Rumen ครับ อยากให้พี่กูกับพี่บาสช่วยแนะนำอุปกรณ์ในการเก็บนะครับ
โอเคครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเรามีไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกเลยกล่องโฟมเอาไว้ใส่นะครับ แล้วก็ถุงมือ เราใส่เพื่อป้องกันเชื้อจากมือเรานะครับ เวลาเราลงเข้าไปในกระเพาะหมัก แล้วก็มีถุงกันร้อน เราจะเก็บตัวอย่างแล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะครับ เราเราทุกอย่างที่มีเราก็จะเก็บใส่กล่องโฟม แล้วก็ส่งทางศูนย์ปฏิบัติการนะครับผม
อ่า ตอนนี้
แล้วกระบือเนี่ยครับที่เราจะเลือกเราจะเลือกตัวไหนยังไง
อ่า
แล้ว
เราจะเลือกเก็บตัวอย่างจากกระบือตัวไหนครับ
โอเคครับ เราก็เลือกไม่ยากนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ดุ
ทำไมถึงไม่ดูล่ะครับ
ครับแล้ว
มันดุแล้วก็ได้ครับ
แล้วเราจะมีวิธีเบี่ยงเบนความสนใจมันยังไงครับ เพื่อไม่ให้ตอนที่เราไปเข้าไปเก็บเราจะได้เก็บอย่างสะดวกครับผม
อ่า ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการเบี่ยงเบนก็คือให้อาหาร ข้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ในการเก็บตัวอย่างครับ
อ่า เดี๋ยวตอนนี้ก็อยากให้พี่บ้ากับพี่กู ทดสอบให้ดูเลยนะครับ
โอเคครับ
เก็บตัวอย่างให้ดูเลย
ดูกันเลย
โอเคครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูพี่กู หลอกล่อความสนใจของกระบือกันนะครับ ก่อนที่พี่บ้ากับพี่หมูจะเข้าไปเก็บตัวอย่างครับกูสาธิตหน่อยครับ มีวิธีขั้นตอนยังไงบ้างอธิบายให้พวกเราฟังหน่อย
ก็อันดับแรกนะครับก็ จะเป็นการให้อาหารข้นเพื่อหลอกล่อ
วัวสนใจแล้วควายสนใจแล้ว
แล้วต่อมาก็เอาโซ่ล็อก เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานครับ
อ่า ตอนนี้กระบือก็ถูกเราควบคุมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะให้พี่บ้าสกับพี่หมูเข้าไปเก็บตัวอย่างได้เลยครับ
ก็ทำการเปิดฝาออกก่อนนะครับ นี่ ฝาไปไหนครับ โอเค แล้วเราก็ทำการเก็บตัวอย่างนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะทำการเอาออกก่อน เราจะไม่เก็บตรงส่วนต้นๆนะครับ เพราะว่า
ทำไมครับ
ในกระเพาะ Rumen เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่เราไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้มันใกล้กับทางช่องฝาเปิด เราต้องล้วงเข้าไปลึก
เราลึกประมาณแค่ไหนครับ
ๆ ประมาณแขนครับประมาณเกือบข้อศอกก็ได้ นี่ครับ โอเคครับ จากนั้นเราทำการเก็บ ตัวอย่างนะครับ ใส่กับ น้ำอุ่น
ทำไมต้องเก็บใส่น้ำอุ่นด้วยล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศานะครับ มันจะเท่ากับ
ดูภูมิในท้อง
ปริมาณตัวอุณหภูมิของกระบือพอดีเลย พอจากนั้นเราก็จะทำการส่งไปที่ห้องแลบ เพื่อตรวจสอบต่อไปนะครับ ตอนนี้เราปิดฝาก่อนนะ ครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งไปที่ห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเราจะส่งไปห้องปฏิบัติการโดยฝากทางพี่แก๊ปนะครับ ซึ่งเป็นม้าเร็วของของพวกเราเอง ฝากด้วยนะครับพี่แก๊ป
ครับตอนนี้เราก็มาถึงห้องปฏิบัติการอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับสำหรับมาส่งตัวอย่างให้กับทางห้องปฏิบัติการได้ตรวจสอบหาจุลินทรีย์จากกล้องจุลทรรศน์นะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ โภชนศาสตร์สัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ แล้วก็มาอยู่กับพี่ก๊อฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็จะพาเรามาตรวจหา จุลินทรีย์นะครับ ที่เราเก็บตัวอย่างจากกระเพาะ Rumen มาเมื่อสักครู่นะครับ
อ่าพี่ก๊อฟครับแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ในห้องแลบในการตรวจหาจุลินทรีย์มีอะไรบ้างครับให้พี่ก๊อฟแนะนำหน่อยครับ
โอเคครับผมและแรกก็เป็นกล้องจุลทรรศน์ครับผม จะมีหลอดหยด บีเกอร์ แผ่นสไลด์ครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างที่เก็บมา ครับผม
ครับอ่าแล้วให้พี่ก๊อฟเริ่มสาธิตให้ดูหน่อยครับ
โอเคครับผม ลำดับแรกครับผมเราก็จะนำตัวอย่างที่เราเก็บมาจาก ทางศูนย์ปฏิบัติการนะครับผมมาใส่ในบีเกอร์
เอาแต่ส่วนน้ำเหรอครับ
ใช่ครับเอาแต่ส่วนน้ำเพราะว่า จุลินทรีย์ที่เราละลายน้ำออกมามันจะอยู่กับน้ำ
อ๋อ
แล้วเราก็จะหยด จุลินทรีย์นะครับผมใส่ใน แผ่นสไลด์ครับ ทีนี้เขาก็จะทำสองซ้ำนะครับผมป้องกันการผิดพลาด
หยดหยดเยอะไหมครับ
ประมาณหนึ่งหยดครับผม
อ่าแล้วตอนนี้เราจะเอาไปส่องแล้วเราจะเจออะไรบ้างครับ
อ่าที่เราจะเจอก็จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มโปรโตซัวแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราครับผม
แล้วส่วนไหนอันไหนที่มันดีกับวัวไม่ดีกับวัว
อ่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับวัวก็เป็นพวก lactic acid bacteria ครับผม แล้วก็พวกโปรโตซัวเนี่ย ถ้าเป็นโปรโตซัวกลุ่มอาเคียโบราณนี่ ก็จะผลิตแก๊สมีเทนที่เราไม่ต้องการ
อืมครับผมเอาล่ะเราผมพวกผมอยากเห็นหน้าตามันแล้วครับให้พี่ก๊อฟส่องให้ดูเลยครับ
โอเคครับได้เลยครับ นี่นะครับผมที่เราเห็นก็คือโปรโตซัวนี่จะมีขนาดใหญ่ที่สุด
อืม
ก็แบคทีเรียจะเล็กลงมาแต่ว่ากล้องจุลทรรศน์นี่จะไม่สามารถมองเห็นเชื้อราได้เพราะว่ามีขนาดเล็กมาก
ครับ ครับผม
จะเกาะอยู่ตามเส้นฟาง
พี่กอล์ฟครับแล้วที่อยู่ในจอนะครับมันคือตัวอะไรครับ
ที่ในจอนี้คือโปรโตซัวครับผมกลุ่ม anaerobic bacteria คือกลุ่มที่ไม่ใช้ออกซิเจน
อ่าพี่กอล์ฟครับเรามีประโยชน์จากการเก็บตัวอย่างจุลินทรีย์มาวิเคราะห์ในห้องแลบยังไงครับคือเกษตรกรจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง
คืออย่างแรกเรามา ตรวจสอบนี้คือเราจะทราบชนิดของจุลินทรีย์นะครับผมก็ เราสามารถวัดความหนาแน่นของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ได้ ในการใช้อาหารสูตรต่างๆครับผมก็จะมีจุลินทรีย์ ที่แตกต่างกันอย่างเช่นจุลินทรีย์ ที่เติบโตได้ดีในภาวะเป็นกรด ครับผม
สรุปก็คือ เราสามารถเปรียบเทียบสูตรอาหารได้ว่าสูตรนี้มี จุลินทรีย์ที่ดีเยอะหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถ้าเรา
เราสามารถเลือกใช้สูตรอาหารที่ดีที่สุดได้
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับแล้ว พี่ก๊อฟมีเอ่อสูตรอาหารที่แนะนำเกษตรกรไหมครับว่าทำยังไงที่เราจะเอ่อลด พวกจุลินทรีย์กลุ่มโบราณได้นะครับ
ก็คือปกติเขาต้องการ ที่จะเสริมอาหารข้นเข้าไปในวัวเยอะๆซึ่งจะมีภาวะเป็นกรดนะครับผมเขาก็จะมีการอย่างปัจจุบันก็จะเป็นการเสริมพวก เปลือกมังคุดสารแทนนินนี่ครับผมซึ่งลดภาวะความเป็นกรดลงไปได้
ก็จะลดอาเคียลงไปได้ทำให้วัวปล่อยก๊าซมีเทนลงมาน้อยลง
ใช่ครับผม ใช่ครับผมปล่อยก๊าซมีเทนน้อยลง
ครับผม ขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับที่พาพวกเรา
ยินดีครับผม
เก็บตัวอย่างจุลินทรีย์แล้วก็ส่งวิเคราะห์หาจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีนะครับคือเราสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงวัวของเรานะครับประยุกต์ใช้ในการเปลี่ยนสูตรอาหารครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่ศึกษาจากวิดีโอของเรานี้จะได้รับความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงครับ
ครับแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ครับ และพบกันใหม่กับรายการ Animal Science Channel ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ